สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผงปิดตา หลวงพ่อเสงี่ยม วัดสุวรรณเจดีย์ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณ ปิดทอง หลวงพ่อเสงี่ยม ท่านเชี่ยวชาญในการรักษากระดูก โดยท่านใช้น้ำมนต์ในการรักษา หลวงปู่ท่าน สืบสายวิชาหลวงพ่อกันวัดพญาต เป็นเกจิดังแห่งทุ่งมหาราช กรุงเก่า เป็นพระแท้เมืองกรุงเก่า และท่านเป็นสหายกับหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้ง และพระอาจารย์โทนวัดเชิงหวาย ร่ำเรียนวิชาร่วมกันมา ไม่เป็นสองรองใคร ว่ากันว่า ทั้งสามรูปมักลองวิชากัน เสกใบไม้เป็นต่อแตน เสกต้นหญ้าเป็นงู ถอดกายทิพย์ ต่างชนะกันไม่ลง จนอาจารย์ปรารภว่า กินกันไม่ได้ ถือเป็นยอดเกจิผู้เฒ่า แห่งเมืองกรุงเก่า ท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวทางโลก หลวงปู่ไม่สร้างพระเครื่องมากนัก ส่วนมากท่านจะทำแจก ท่านเป็นพระโบราณ อาคมเข้มขลัง แห่งทุ่งมหาราช สืบทอดวิชาจากเกจิอาจารย์ยุคเก่าหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน พระอุปัชฌาย์กิมวัดกลาง หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม หลวงพ่อราบวัดท้ายย่าน หลวงพ่อกล่อมวัดโพธิ์ประสิทธิ์ หลวงปู่วันวัดกลางทุ่ง หลวงปู่จ่ายวัดลุง และหลวงตาแป้นวัดท่าเป็นต้น ส่วนวัตถุมงคลที่ท่านเสก มักมีประสบการณ์ด้านเมตตามหานิยมโภคทรัพย์สูง คนที่ได้ไปต่างพูดกันปากต่อปาก ไม่ว่าเหรียญหลวงพ่อช่วยให้รอดจากอันตราย จากการโดนรถชน วันนี้ก็พามาชม พระผงปิดตา หลวงพ่อเสงี่ยม วัดสุวรรณเจดีย์ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ